ไตรสรณคม พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยมปิสังฆังสรณังคาชามิตติยมปิพุทธังสรณังคาชามิตติยมปิธัมมังสรณังคาชามิตติยมปิสังฆังสรณังคาชามิ ไตรสรณคม พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยมปิสังฆังสรณังคาชามิตติยมปิพุทธังสรณังคาชามิตติยมปิธัมมังสรณังคาชามิตติยมปิสังฆังสรณังคาชามิ ไตรสรณคม พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยมปิสังฆังสรณังคาชามิตติยมปิพุทธังสรณังคาชามิตติยมปิธัมมังสรณังคาชามิตติยมปิสังฆังสรณังคาชามิ ไตรสรณคม พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยมปิสังฆังสรณังคาชามิตติยมปิพุทธังสรณังคาชามิตติยมปิธัมมังสรณังคาชามิตติยมปิสังฆังสรณังคาชามิ ไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ